เฮาจุดแล้วอันนั้นนั่นแล้วอันย่างออกแล้วบ่เห็นไฟแล้วอันย่างไปหม้อแล้วอีจับแล้วจีดออกเลย
โอ้
เจ็บอยู่
เออเจ็บแท้เด้นี่น่ะเบิ่งมือจนเขี้ยวเบิดเบิ่ง
เอาเบิ่งแน่
เออเห็นบ่พี่น้องเอ้ยยังมีหลายคนได้สิลิ้นน่ะลิ้นบังไฟลิ้นอันนั้นน่ะเนาะแม่นบ่บัดนี้บอกแม่บอกนี่แม่บอกแม่มีหมู่มาเบิ่งแล้วสิว่าสิได้กับเขา
เฮาบ่ลิ้นแล้วเด้อ
<laughs> บ่ลิ้นแล้ว
เออ
<laughs> รับแล้วบ่
เออ
เป็นแต่มือใด
มื้อวันเสาร์
พักโรงเรียนแล้วไปเฮ็ด
พักโรงเรียนแล้วไปเฮ็ด
มื้อนี้วันหยัง
วันจันทร์
มื้อนี้วันจันทร์มันมันเจ็บใส่ได้บ่มือน่ะ
เจ็บที่นี้กับนี้
โอ้โลกหมดโอ้อันนี้นะ
มันมันคือมันโอ้มันไหมเนาะ
ไม่หมดโอ้อันนี้โลกหมดอันเนี้ย
ดำ ดำ
ดับหมดได้อันนี้นะ
โอ้ปีนี้ลิ้นทำนี้เนาะปีหน้าก็บ่ต้องลิ้นอีก
โดยลั่นบ่เฮ็ดแล้วบัดเนี้ยก็ว่าสนิโอดีๆแม่วัน
อืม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 อะไร
อ้าวฟังดู
บอกเอาฟังมึงดูมันเป็นอะไร
มันแม่อันเฮาอันอีจุดแล้วเฮาอีโยนแล้วอันมันเตะใส่เลยแต่สะก่อน
อีโยนไปแล้วแตกเลย
แต่สะก่อน
บัดหน้าก็เฮ็ดอีกตึมบ่ <laughs>
เป็นแต่มือใด
มื้อวันเสาร์
พักโรงเรียนเราไปเฮ็ด
พักโรงเรียนแล้วไปเฮ็ด
มื้อนี้วันหยัง
วันจันทร์
มื้อนี้วันจันทร์นะ
เพิ่นก็เอานั้นเหน็บซะนี่แล้วเพิ่นก็เขียนหนังสือโอ้เหน็บซะนี่
เอ อไปโรงเรียนก็บ่ได้นี่เนาะไปเขียนได้เนี่ย
ได้ ได้
มัน
เอาปักซะนี่
มันมันเจ็บใส่ได้บ่มือน่ะ
เจ็บที่นี้กับนี้
โอ้โลกหมดโอ้อันนี้นะ
มันมันคือมันโอ้มันไหมเนาะ
ไม่หมดโอ้อันนี้โลกหมดอันเนี้ย
ดำ ดำ
ดับหมดได้อันนี้นะ
โอ้
อันนี้ดับหมดอันนี้ก็เปิกหมดคือมักเดือปอกแล้วอันนี้นะ
โอ้
อันนี้นะหัวมีมือเนี่ยอันนี้นะลอกหมดนั่งบ่มีมันจะนั่งกระดูกนะ
เมื่อกี้เห็นย่างไปหุ่นเด้เห็นอยู่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยังมาเบิ่งถ้ำเมื่อกี้แล้วว่าบังไฟแตกใส่แล้วมุ้ยเฮ็ดเองบ่
มุ้ยซื้อ
ซื้อเขาเจ้าขายขายแพงบ่
อืม
เอาเงิน
ค่ายสิบพัน
เอาเงินนำแม่ไปสิบพัน
ได้หลายบ่ได้ส่ำนั้นบ่สิบพันน่ะ
เงิน อันเงินเท้าอันนั้นซื้อมีสามคนนี้น่ะ
ได้ขายสิบพันถุงนึงนะ
อืมแล้วเงินเท้าอันนั้นซื้อเงินเท้าพุดซื้อ
แล้วได้หลายบ่มุ้ยนะสิบพันได้ส่ำนั้นบ่
ได้ทำนี้บ่
ครึ่ง ครึ่ง
ได้เครื่องหัน
เครื่องนี้
ครึ่ง
เออ
ครึ่งนี้
ได้แต่เครื่องหันโอ้เครื่องท่งพูน่ะ
อืม
ได้หลายได้น่ะซั่นน่ะเนาะได้จากบังละบังไฟน่ะ
อืมส่งบางแบ่งหมู่แบ่งตัวได้
เออแบ่งแบ่งแบ่งเครื่องกัน
อืมแบ่งครึ่งกันมุ้ย
โอ้เนาะแต่อีต้น
แล้วหมูบ่ทันจูดแม่นบ่ลูกจูดก่อนแม่นบ่
ลูกจุดก่อนมันบ่
อื ม
อ่า
ลูกค้าจะเจ็บเนี่ยยามันบ่น่าก็จะเฮ็ดเป็นบทเรียนเอา
บัดนั้นเราบ่ต้องเฮ็ดเนี่ยขี้ยานบอกหมู่พร้อมบัดเนี่ย
อืมโดยเด้
เป็นไดเป็นเป็นตาส่วนหมู่มาลิ้นอีกบ่
โดย
บ่
เว้านำพี่พี่พี่เว้านำอายพี่เว้านำอ้าวพี่
บ่
บอกหมู่พร้อมว่าสิลิ้นบ่บังไฟว่าสิเฮ็ดเองเนี่ย เออบ่ได้
สัญญาแล้วบ่เฮ็ดแล้วนะบัดนี้เนาะ
สิเฮ็ดอีกบ่บ่เฮ็ดแล้วเนาะ
บ่บ่เฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่ได้ก็ตาบอดผู้นี้ให้เฮ็ดนี่ผู้นี้ก็เป็น
ยังเฮ็ดอยู่
เออบ่
บ่เฮ็ดแล้วบัดนี้ผู้นี้ก็ลาบผู้นี้มันกินตาผู้นี้น่ะ
รับ
ผู้นั้นเป็นหยังผู้นั้นน่ะ
โอ้ก็เฮ็ดอันมุ้ยโอ้ จูดมุ้ยแล้วก็บุกเขตาว่าได้ไปเวียงไหนผู้นี้น่ะ
เอ อ เบิ่งเบิ่งอันนี้อันนั้นอันนี้นะน้าลองมันปีกายบ่
อือ ลอกหมดเออ
ปีกาย
กายปีนี้ก็เท่านี้
เออปีนี้แล้วนี้โอ้จังแม่นเนาะ
อืม
ยังบ่บอกหมู่เด้ตรงลิ้นบ่ต้องลิ้นสิโอแต่เจ้ายังลิ้นอยู่บ่ บ่ลิ้นแล้ว แหน่ซั่นละบ่ ยังมีหลายคนได้สิลิ้นน่ะลิ้นบังไฟลิ้นอันนั้นน่ะเนาะแม่นบ่บัดนี้บอกแม่บอกนี่แม่บอกแม่มีหมู่มาเบิ่งแล้ว สิว่าสิได้กับเขา
เฮาบ่ลิ้นแล้วเด้อ
<laughs> บ่ลิ้นแล้ว
เออ
<laughs> รับแล้วบ่
เออ โอ้เจ็บอยู่
เออเจ็บแท้เด้นี่น่ะเบิ่งมือจนเขี้ยวเบิดเบิ่ง
เอาไปแม่
เออเห็นบ่พี่น้องเอ้ยอย่าลิ้นเด้อบังไฟน่ะผู้ใดบ่ฮู้นั่น
อืมอย่าเฮ็ดคือเด้อ
ปีกายไอ้นั้นแม่นแม่นทึกน้าแม่นบ่ บังไฟคือกัน
เว้าแน่เว้าดีๆแม่บ่บ่เฮ็ดเด้ออย่าสู้เฮ็ดคืออัน
ซื้อหยังก็ล่ะบ่ได้ถามซื้อ
เอาเด้อ
อารุสัก
อนุศักดิ์ซื้อลิ้นซื้อเท้ายัง
ไอโฟน
ซื้อลิ้นซื้อ iPhone ซื้อแท้
iPhone พุ่นน่ะโอ
อนุสัก
้ เออบอกหมู่ไว้บ่บ่ต้องลิ้นบัดนี้
สู้เฮ็ดเด้อสู้เฮ็ดคือเอาเฮาเด้อเฮาเป็นบทเรียนแล้วบัดนี้เฮาบ่เฮ็ดแล้วบ่สนิทนะ
เราไปห้องหมอเลยบ่
โอ้ไปแท้
ไป ไป
แตกปุ๊บนึงเราก็ให้เลยบ่ปานนั้น
บ่ให้บ่ให้
บ่ให้อีก
บ่ให้เราบ้านบ่ฮอดเฮือนเราแซบแซบขึ้นแซบขึ้น เราเริ่มให้
เลือดออกตอนนั้นเลยบ่
บ่ออกออกแต่ครึ่งนี้นิดเดียว
โอ้แตกปุ๊บมือจับเด้เนาะจับแห้งบ่
เออค่อยๆจับ
มันไวเอาเนาะไผเป็นผู้จุด
จับจับอยู่แล้วอันแล้วเบื้องนี้จับเนาะ จุดแล้วก็บ่ทันได้แว่นนะ
โอ้ธรรมดาบังไฟก็เด้อบังไฟก็เด้อเอาปะไว้
มันไว
กระโพกกระโพกบ่แม่นบั้งไฟกระโพก
กระโพกก่อนน่ะ
อืม
เออ
จูดกระโพก
แล้วเอายังห้ำกระโพกกันนะเอาปะเนี่ย
เออบ่เอาแป๊บังไฟหั่นแหละอันเฮา จุดแล้วอันนั้นนั่นแล้วอันย่างออกแล้วบ่เห็นไฟแล้วอันย่างไปหม้อแล้วอีจับแล้วจืดออกเลย
โอ้ จูดแล้วแต่มันบ่หันเขา
มันบ่ทันเข้าแล้วตัวไปจับนะ
เออ เออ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  โอ้ยจังได้ก็อันตรายเนาะ
อืม ดีบ่ถึกหน้าน่ะคันถึกหน้าตาบอดเลย
อืม หมู่กันบ่นั่น
เออหมู่กัน
แม่น
อืมบ่บอกกันเด้เนาะอย่าลิ้นดูแม่นผู้นั้นบอกบ่จัก <laughs> เขาห้องเดียวกันบ่
บ่ปสาม
บ่อัน
เอออันนี้ปอซ่อง
อยู่ห้องเดียวหาตรงตาเลย
เออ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 
เป็น
อืมเอาปีหน้าปีนี้ ปีนี้ลิ้นทำนี้เนาะปีหน้าก็บ่ต้องลิ้นอีก
โดย ร้านบ่เฮ็ดแล้วบัดนี้ก็ว่าสนิออดีๆแม่วัน
อืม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 
ว่านำลุงดีๆแม่ร้านบ่เฮ็ดแล้วบัดนี้
คนจนอ้อง
ไม้ใส่แดมันไม้ใส่แด
คนนี้กับ
ป้ามันแห้งปานนั้นพุ่นน่ะ
อืม
ไม้จนแค้นคนแค้นเด้คนฆ่าเด้
อืม นี้
ดีแต่บ่ทึกตาเนาะ มือบังไว้ซื้อ
แล้วมือ
อือๆๆโอ้พี่น้องเป็นบทเรียนเด้อบอกลูกบอกหลานบ่ต้องลิ้นเด้อ จุดมุ้ยจุดบั้งไฟ
อืม